การใช้งานกล้องบันทึกนะคะ กล้อง ซี อู ซี วี อาร์ ห้าสิบสอง ตัวนี้มันจะเป็นแบบจอสัมผัสนะคะ เวลาเราเห็นว่าเขาอัดเนี่ยก็คือจะมีสัญลักษณ์สีแดงๆแบบนี้นะคะ ก็คือ record อยู่ ใช้การทัชสกรีนนะคะ เข้าเมนูรวมที่รูปเฟือง ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนได้ นะคะ อยากตั้งค่าตรงไหนก็เข้ามาเลือกตรงนี้ได้เลย เช่นเราอยากแบบพักหน้าจอนะคะ อันนี้จะตั้งไว้ให้ที่หนึ่งนาทีนะคะ ก็พอถึงหนึ่งนาทีเนี่ยหน้าจอก็จะดับลงนะคะ หรือว่าอยากจะ format card นะคะ ก็กดยืนยัน ก็จะเป็นการล้างล้างข้อมูลทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วเรากดย้อนกลับตรงนี้ค่ะ ก็จะกลับมาที่หน้าจอตัวนี้ จากนี้นะคะ ถ้าเป็นเอ่อเราใช้รถเนี่ยก็คืออีกหนึ่งนาทีนะคะ หน้าจอตรงนี้จะดับลงให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ถ้าเราต้องการปิด สามารถกดปุ่มด้านล่างเนี่ยค่ะ ก็ปิดหน้าจอแล้วก็ใช้การดูถอยหลังอย่างนี้ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดเราก็แตะขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราต้องการดูภาพย้อนหลังอะค่ะ เราใช้การปัดนะคะ ปัดได้ปัดซ้ายปัดขวานะคะ ปัดไปทางขวาจะเป็นการดูภาพย้อนหลังนะคะ แต่ถ้าเราปัดไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยน display เมื่อกี้เราปัดขวานะ เราก็เข้ามาเปิดดู นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพภาพย้อนหลังนะคะ ย้อนกลับ ก็จะกลับมาที่ตัวนี้นะคะ ปัดไปทางขวาอีกทีนึง ตัวนี้ตัวกล้องนะคะ ก็จะทำการ อัด ดูภาพที่เราอัด อัดมาก็จะเป็นคลิปที่สอง นะคะ กดออก นะคะ เลื่อนทางซ้ายนี่ก็จะเป็นการปรับมุมมองนะคะ กล้องหน้า กล้องหลังหน้าและหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีรองรับระบบถอยหลังด้วยนะคะ ก็เวลาถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ อาร์ เนี่ย ก็จะมีตัวเส้นบอกระยะให้นะคะ ตัวเส้นบอกระยะให้ตรงนี้ นะก็จะเป็นเส้นแบบนี้ เซ็นเซอร์หลังก็จะทำงานด้วยนะคะ ก็คือที่เรามีติดตั้งเพิ่มเติมไป